สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวันศุกร์นะครับราคาทองคำก็พยายามดันราคาขึ้นทดสอบแนวต้านนะครับแต่ก็ไปได้เพียง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญตรงนี้ยังไม่สามารถ break high เดิมก่อนหน้าช่วง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับก็เลยทำให้โดนแรงขายกดราคาปรับตัวลงมา test ในส่วนของโซนแนวรับนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
เอ ไอ is here ทองแท่งสั่งทำพิเศษตอบโจทย์คนยุคใหม่ เปลี่ยนรูปเก่าเป็นรูปใหม่ พร้อมเติมสีสันเอาใจสายสดใส ช่วยให้ทองคำของคุณพิเศษมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อคลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนถึงสี่ครั้งด้วยกันโดยครั้งล่าสุดฝั่งขาย สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ซื้ออยู่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ส่วนราคาของทางออสสิริสฝั่งขายอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด ซื้ออยู่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบ ตัว spot อยู่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะมีประกาศในช่วงเวลา สามทุ่มนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับยอดขายบ้านใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หลังนะครับตรงนี้คาดการณ์ว่าจะตัวเลขเนี่ยจะออกมามากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่จะประกาศไว้ หกแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทครับตอนนี้อยู่ สามสิบหกจุดสี่สาม นะครับก็พยายามดันอ่อนค่ากลับขึ้นมานะครับโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทก็ยังคงมีทิศทางที่จะมีโอกาสที่จะอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้ต่อครับหลังจากที่ก่อนหน้านะครับก็มีย่อสลับลงมาแข็งค่าลงมาโซนแถวๆนี้ครับลงมาแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่ากรอบเนี้ยครับ ลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่านี้กรอบนี้นะครับก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาครับสามารถทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่ากลับมา test ในช่วงของโซนด้านบนนะครับก็คือช่วง สามสิบห้า สามสิบหกจุดสี่หก ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยมองว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยยังคงมีทิศทางที่จะอ่อนค่าได้ต่อแต่ทีนี้เมื่ออ่อนค่าขึ้นมาแล้วในโซนนี้ก็ต้องดูครับในกรอบไฮเดิมก่อนหน้านี้ก็คือโซนแถวๆนี้ครับ เป็นกรอบที่ราคาเคยพยายามดันขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็ปรับตัวแข็งค่าลงมาณปัจจุบันเนี่ยมา test ตรงโซนนี้แล้วถ้าจะขึ้นต่อนะครับอ่อนต่อได้เนี่ยก็จะต้องเบรกมากกว่า สามสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ขึ้นไปครับเพื่ออ่อนค่าต่อแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็เป็นไปได้ครับอาจจะสลับมา test ในส่วนของกรอบโซนแถวๆนี้ก่อน นะครับก็อาจจะมากลับมา test โซนด้านล่างเนี่ยครับโซนแถวนี้แล้วค่อยขึ้นไปใหม่นะครับสำหรับตัวค่าเงินบาทครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์ครับตอนนี้อยู่หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดสามสามนะครับย่อกลับลงมาเล็กน้อยนะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับก็สามารถที่จะเบรกกรอบหรือแข็งค่ากลับขึ้นมาได้นะครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้ครับเห็นว่าขึ้นมาโซนนี้แล้วนะครับมา test ในส่วนของกรอบเดิมเลยส่วนกรอบ high เดิมตรงนี้ นะครับสามารถกลับขึ้นมา test ได้ test แล้วแต่ตรงนี้ยังไม่เบรกตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยโดนแรงขายกดปรับตัวอ่อนค่ากลับมาก่อนแต่อ่อนค่ามาแล้วเราจะเห็นว่าในส่วนของกรอบแนวรับตรงนี้ครับเป็นกรอบที่เขาฟอร์มตัวขึ้นมาเนี่ยเบรกขึ้นมาได้เนี่ยมาแล้วยืนได้ตรงนี้ก็เลยมีแรงซื้อดันราคากลับขึ้นมาครับดังนั้นเมื่อดันขึ้นมาแล้วเนี่ยในในด่านถัดไปครับในในช่วงแนวต้านต่อไปก็ต้องดูเลยครับว่าในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะเบรกในส่วนของกรอบเดิมนะครับกรอบในอดีตก็คือโซนนี้ นะครับเป็นกรอบโซนที่ราคาเคยเคลื่อนไหวโซนนี้แล้วก็ปรับตัวอ่อนค่าลงมาแล้วณปัจจุบันเนี่ยครับ ขยับขึ้นมา test โซนใกล้ๆแถวๆนี้แล้วก็ต้องดูว่าอาจจะฟอร์มตัวหรือยืนโซนนี้เบรกกลับขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสแข็งค่าต่อครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านอาจจะสลับอ่อนค่ากลับมา test ในส่วนของพวกโซนแนวรับตรงแถวๆนี้ก่อนครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะครับก็ย่อกลับลงมาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับราคาก็มีแรงพอมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็พยายามดันราคาขึ้นมา test นะครับก็ในส่วนของโซนแนวต้านนะครับระหว่างวันก็คือมองช่วง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญก็ขึ้นมา test นะครับมันทำ high สุดเนี่ยก็ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญแต่ตรงนี้ไม่ผ่านก็มีสลับย่อกลับลงมาเล็กน้อยครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัว spot ราคาทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงท้ายท้ายสัปดาห์มาเนี่ยก็ต้องบอกราคาเนี่ยหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นไปทำ high ช่วง สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับโซนแนวต้านด้านบนตั้งแต่โซนเนี้ยแถวๆนี้ครับขึ้นไปแล้วยังไม่สามารถที่จะดันเบรกมากกว่า high เดิมได้ครับตรงนี้ก็เลยโดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับและเมื่อปรับตัวกลับลงมาจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยรอบหลังๆเนี่ยก็พยายามดันราคาขึ้นไปครับแต่ก็ไปเพียง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญจนถึงรอบล่าสุดก็คือช่วงเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยก็มาเพียง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญยังไม่สามารถที่จะเบรกทะลุไปมากกว่า สองพันแปดสิบห้า เหรียญตรงนี้ก็เลยโดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมาครับแต่กลับมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญตรงนี้ก็เลยพอทำให้ช่วงเช้าเนี้ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับซึ่งตรงนี้ครับสำหรับทิศทางราคาทองคำเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าราคาเนี่ยหลังจากที่ทำไฮรอบล่าสุดไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะดันราคาไปมากกว่านี้ก็เลยทำให้โดนแรงขายเนี่ยกดราคากลับตัวกลับลงมาและทีเนี้ยเราจะมาพิจารณากันว่าราคาเนี่ยยังจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวกลับมาอยู่ในกรอบเดิมครับ ถ้าตีโซนนะกรอบ เราจะเห็นได้ว่ากลับมาเนี่ยกรอบเนี้ย อ่า เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยก่อนหน้านะครับเคลื่อนไหวโซนแถวนี้ไหมครับแล้วก็ฟอร์มตัวเนี่ย แล้วก็เบรกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญได้หรือ เจ็ดสิบห้า เหรียญได้ก็เลยทำให้มีแรงซื้อดันขึ้นไปและณปัจจุบันเนี่ยปรับตัวกลับมาก็กลับมาอยู่ในกรอบเดิมดังนั้นเนี่ยก็มองว่าถ้าถามว่าราคายังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อไหมก็ต้องบอกว่าลุ้นครับว่าถ้ายังสามารถยืนในส่วนของกรอบโซนแนวรับได้นะครับตรงนี้ก็ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ ลุ้นที่ราคาเนี่ยจะขยับกลับขึ้นไปโดยเฉพาะในส่วนของกรอบด้านล่างเนี่ยก็คือกรอบตรงเนี้ย เห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ราคาดันราคาขึ้นมาถูกไหมครับแล้วก็พักตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นมาในเบรกมาได้ดังนั้นก็ลุ้นว่าถ้าราคาลงมาแล้วเนี่ยไม่หลุดต่ำกว่าช่วง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญลงมาเนี่ยจนถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เหรียญแถวๆนี้ครับมองว่าถ้าราคามีการปรับตัวลงมาไม่หลุดต่ำกว่านี้ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบที่ขายไปแล้วนะครับและรอซื้ออยู่เนี่ยก็มองแนวรับช่วงเนี่ยครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ แนวรับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ สามหมื่นเจ็ดพัน กับ แปดสิบ ครับเป็นจุดในการเข้าซื้อเต็มที่ครับจุดเฉลี่ยไม้ทั้งสองโซนนี้ นะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ซื้อได้มากกว่าหนึ่งไม้นะครับก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย เป็นจุดในการเข้าซื้อเพราะลุ้นว่าถ้ายืนได้ในกรอบพวกนี้ได้ครับลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะกรอบใกล้ๆเนี่ยกรอบโซนเนี้ยเป็นกรอบที่ผ่านมาในอดีตที่ราคาเนี่ยลงมาแล้วไม่หลุดแล้วดีดก็ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็ในทางกลับกันใครสำหรับใครที่ถือซื้อไว้แล้วหรือรอซื้อหรือได้ถ้าสมมติอันนี้ได้ของได้นะครับเก็บได้ก็มองว่าถ้าราคาเนี่ยดีดกลับขึ้นไปอะครับก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมครับแบ่งขายหรือทยอยขายก่อนครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ เอาโซนแถวๆนี้ก่อนถ้าเด้งกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าเบรกได้มากกว่านั้นค่อยพิจารณาขายแนวต้านด้านบนครับโดยเฉพาะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญก่อน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เต็มที่ครับแต่นอกนั้นนะครับว่าจะเบรกไปจะขึ้นต่อไหมก็ต้อง break high เดิมขึ้นไปได้ครับโซนตั้งแต่ สองพันสองร้อย เหรียญขึ้นไปให้ได้ต้องเบรกขึ้นไปได้เพื่อขึ้นต่อครับดังนั้นใครมี gap มีกำไรก็แบ่งหรือทยอยขายก่อนนะครับตรงนี้ก็สรุปนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำเนี่ยก็ยังคงมองว่าถ้าราคานะครับมีการย่อปรับมาก่อนแล้วยังยืนในส่วนของกรอบโซนแนวรับที่ว่าได้นะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
เทรดทอง Ausiris เปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย